สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน นะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์วันเสาร์วันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ก็เรียกว่าเป็น วันหยุดพักผ่อนของ เอ่อหลายๆท่านนะครับผมจะได้ชาร์จแบตเตอรี่กันเต็มที่เพื่อจะได้ เอ่อเข้าสู่โหมดการทำงานในวันจันทร์นั่นเองนะครับผม สำหรับในช่วงนี้ นะครับ ก็จะนำพาท่านมาทัศนศึกษาชมของดีของวิเศษ ของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ เอ่อมีชื่อเสียงโด่งดังมาในอดีต นะครับ สำหรับ เมืองไทย ของเรานั้นก็นับว่าโชคดี อย่างที่เคยกราบเรียนแหละครับ มีทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตามประดิษฐาน มุมเมืองต่างๆ ก็ร่มเย็นเป็นสุข นะครับผม ตลอดมานั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่มีฌานสมาธิสูงๆนะครับ ได้แผ่เมตตาแผ่พระกระแสจิตให้ทำให้ศรัทธาญาติโยม พี่น้องชาวชนประชาชนนี้ก็ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง นะครับผม ใน บางสำนวน ถ้าสมัยก่อนนี้ มัก บางท่านอาจจะได้ยินคำปริศนาคำทาย ที่กล่าวถึง เมืองหรือว่าจังหวัดที่รวยที่สุดของเมืองไทยมีอะไรบ้าง นะครับผม สมัยนั้นก็จะมีการตั้งคำถามนี่แหละครับว่าประเทศไทยเรานั้นมีตั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัด จังหวัดไหนที่รวย รวยกว่าเพื่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเรื่องโจ๊กด้วยนั่นเอง ก็ขอ กราบเรียนอนุญาตเฉลยเลยนะครับว่า ปริศนาคำทายนั้นก็มีคำตอบว่า จังหวัดที่รวยที่สุดของเมืองไทยกันนั้นมีอยู่เอาคร่าวๆนะครับผม อย่างคร่าวๆก็มีสองจังหวัด จังหวัดแรกก็คือจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเอง เอาทำไมกำแพงเพชรถึงได้รวยแหมชื่อก็บอกแล้วนะครับผม กำแพงนี่ไม่ธรรมดากำแพงเพชรเชียวนะครับผม ก็เป็นที่ฮือฮากัน นะครับจังหวัดที่สองที่รวย ที่ถือว่าร่ำรวยที่สุดของเมืองไทยอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดอ่างทองนั่นเอง บางท่านถามว่าเอาแล้วอ่างทองรวยยังไงโอ้โหขนาดอ่างนี่ยังเป็นทอง ทำไมจะไม่รวยล่ะครับกำแพงก็ยังเป็นเพชรนั่นกำแพงเพชรกำแล้วแพง พระเครื่องที่กำแพงเพชรนี่พระกรุกำแพงเพชรลานทุ่งเศรษฐีนี่กำแล้วแพงนะครับผม ส่วนจังหวัดอ่างทองนี่ก็ไม่ธรรมดา รวยไม่รวยก็อ่างนี่ยังเป็นทองเลยแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องโจ๊กเรื่องปริศนาคำทาย ตลกโปกฮากันในยุค หลายสิบปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม จังหวัดอ่างทองนี้ มีหลวงพ่อหลวงปู่เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่หลายรูปนะครับผม แต่ว่ามีท่าน หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ทุกท่าน จะ ได้ ชมภาพถ่ายของท่านเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเราในขณะนี้ก็คือรูปถ่ายรูปเหมือนของท่านเจ้าพระคุณ พระอุปัชฌาย์นุ่ม นะครับผม พระอุปัชฌาย์นุ่มหรือ หลวงพ่อนุ่ม ธรรมาราโม แห่งวัดนางใน วัดนางในอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนั่นเอง นะครับผมท่านเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่เก่ง นะครับ สมาธิจิตก็ดี จริยวัตรของท่านก็งดงาม เป็นที่กราบได้สนิทใจของศรัทธาญาติโยม ของเมืองอ่างทอง เป็นเพชรน้ำหนึ่งของเมืองอ่างทองเช่นกัน นะครับผมวัตถุมงคลของท่านเจ้าพระคุณพระอุปัชฌาย์นุ่มนั้น ล้วนแต่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วก็เป็นที่แสวงหาใฝ่หาของลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมและนักสะสมวัตถุมงคลเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง นะครับผม ท่านหลวงพ่อหลวงปู่ท่านเจ้าพระคุณพระอุปัชฌาย์นุ่มนั้นก็เรียกว่า เป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่า นะครับ ที่มีบารมีมากนั่นเอง สำหรับพระอุปัชฌาย์นุ่ม หรือท่านเจ้าคุณหลวงพ่อนุ่มธรรมาราโมนั้นท่านเกิด ในวันเสาร์นะครับผม เกิดวันเสาร์วันที่สิบห้าเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ โยมบิดาของท่านนั้น มีนามว่าสอน โยมมารดาของท่านนั้นมีนามว่าแจ่ม นามสกุลดั้งเดิม คือนามสกุล สอนแก้วดารา นะครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนุ่มนั้นท่านเกิดที่ บ้าน สามจุด ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง นะครับผม ในช่วงเยาว์วัยของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อนุ่มนั้นท่านเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี นะครับใฝ่รู้ใฝ่เรียน ในช่วงที่อายุท่านได้เพียงสิบขวบนั้น ท่านก็ได้รับการศึกษาทั้งด้านภาษาไทย ภาษาขอม จากพระอธิการพ่วง ซึ่งเป็นพระพี่ชายของท่านเองนั่นเองที่วัดสามจุนนั่นเอง นะครับผม วัดสามจุนก็เรียกว่าเป็นวัดบ้านเกิดเมืองนอนของท่านก็ว่าได้ จนกระทั่งอายุท่าน หลวงพ่อนุ่มอายุได้ยี่สิบปีจึงได้อุปสมอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่วัดปลายนา ตำบลปลายนา อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง ท่านบวชเป็นพระในวันที่หนึ่งเดือนเมษายนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหกโดยมีท่านพระครู ธรรมสารรักษาหรือท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่ออ้นเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นั่นเอง นะครับผม เมื่อท่านได้เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสามจุน บ้านเกิดเมืองนอนของท่านเนี่ยแหละครับอยู่ถึงแปดปีนั่นเองหรือแปดพรรษา ท่านก็มีความสนใจในเรื่องของพระธรรมวินัย พระปริยัติธรรมนะครับ จากนั้น ท่านก็ได้ช่วย เหลือทางวัดสามจุดนี่แหละครับเพื่อจะได้สร้างพระอุโบสถ ให้สวยสดงดงามแต่ว่าวัสดุต่างๆนั้น อยู่ที่ ละแวกบ้านของท่านนั้นหายาก ดังนั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนุ่มจึงได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหลวง ตำบลศาลเจ้าโรงทอง นะครับเพราะว่า มีความสะดวกในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ ในการไปช่วยก่อสร้าง โบสถ์วัดสามจุดนั่นเอง เมื่อท่านมาอยู่ที่วัดหลวงนี่แล้วปรากฏว่าด้วยจริยวัตรของท่านก็ดี นะครับผม ประชาชนในพื้นที่ ระแวก ในละแวกนี้วัดหลวงนี่แหละครับ ได้ให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสท่านเป็นอย่างมาก นะครับผม ได้พากันช่วยสละปัจจัยก็ดีในการสร้างโบสถ์วัดสามจุน จึงสำเร็จไป ด้วยดีนั่นเอง เมื่อท่านหลวงพ่อนุ่มท่านได้สร้างโบสถ์วัดสามจุนบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเรียบร้อยแล้ว นะครับศรัทธาญาติโยมก็ยังมีความเลื่อมใส จึงได้ นิมนต์ท่านกลับมาจำพรรษาอยู่ที่ วัด วัดหลวงเนี่ยแหละครับ ครั้งแรกนั้นเมื่อสร้างโบสถ์เสร็จท่านก็ไปอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนคือวัดสามจุนอยู่ระยะหนึ่ง นะครับผม ครั้นต่อมา ในปีสองสี่ห้าเก้านี่แหละครับ ชาวบ้านวัดหลวงนี้ยังศรัทธาเลื่อมใสท่านอยู่ก็ได้เห็นว่าตำแหน่งเจ้าวาดว่างลง จึงได้อาราธนานิมนต์หลวงพ่อนุ่มเลยครับมาเป็นเจ้าวาดวัดหลวง ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงนี้อยู่ถึงสิบปี นะครับผม จากนั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนุ่ม ท่านก็ได้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาส วัดนางในธรรมิการามตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นั่นแหละครับผมในช่วงที่ท่านมาที่มาเป็นเจ้าวาดวัดนางในนี้ปรากฏว่า ช่วงนั้นวัดนี้ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก นะครับบรรดากุฏิที่พักสงฆ์ทั้งหลายนี้ท่านเดินสำรวจดูก็คิดว่าเป็นภาระหนัก ที่จะท่านจะต้อง พัฒนาวัดนี้ ให้กลับคืนมาสู่ความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปนั่นเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทรุดโทรมไปหมดแล้ว นะครับจึงเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนางในขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นะครับผม จนกระทั่ง วัดที่เป็นวัดที่พร้อมไปด้วยเสนาสนะอันสวยงาม เจริญรุ่งเรืองมาตราบเท่าทุกวันนี้ด้วยบารมี ธรรม บุญญาบารมีของท่านพระอุปัชฌาย์นุ่มวัดนางในนั่นเอง ท่านได้รับ ตราตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี่แหละครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านนั้น ก็จะ มีคำว่าพระอุปัชฌาย์นุ่มนั่นเอง เพราะว่าผลงานของท่านนั้น มีมากมาย นะครับผม ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อนุ่ม ปกครอง เป็นเจ้าวาดวัดนางในเป็นเวลาถึงสามสิบปี จนกระทั่ง ถึงวันที่สิบสามเดือนสิงหาคมปีสองสี่เก้าเจ็ดแล้วครับ ท่านจึงได้ละสังขารมรณภาพลง สิริอายุได้เจ็ดสิบเอ็ดปีพรรษาที่ห้าสิบเอ็ด นะครับผม เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้งานประจำปีของวัดนางในนั้นทุกปีก็จะจัด ตรงกับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่โตนะครับผมทางวัดก็จะได้เปิดโอกาสให้ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องประชาชนได้ปิดทองรูปหล่อ ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนุ่มนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นงานใหญ่ของ พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอ่างทอง ทุกปีนั่นเอง ในช่วงที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนุ่มมีชีวิตอยู่นั้น ศรัทธาญาติโยมได้ขึ้นท่านมาก นะครับได้อำนวยช่วยเหลือท่านตลอด ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคล ให้แก่ศิษยานุศิษย์ของท่านหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเหรียญก็ดี เป็นพระผงก็ดี เครื่องรางประเภทเบี้ยแก้ก็ดี พระเนื้อดินเผาก็ดี นะครับผม วัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อนุ่มล้วนแต่ มีประสบการณ์แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นที่เสาะแสวงหาและหวงแหนของพี่น้องชาววิเศษชัยชาญ เป็นอย่างยิ่งนั่นเอง นะครับผม อย่างเช่นเหรียญรุ่นแรกของท่านนี้ก็เป็น ราคานี้เป็นเหรียญเศรษฐีไปแล้ว แล้ววัตถุมงคลนั้นก็มี ของฝีมือของเกระบาดศาสตร์กระจายไปทั่ว เช่นกันนะครับผม เพราะว่าวัตถุมงคลของท่านพระอุปัชฌาย์นุ่มนั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ มี ปกป้องคุ้มครองเป็นเลิศเมตตามหานิยมแฝงไปด้วยเมตตามหามหานิยม โชคลาภค้าขายอย่างนี้เป็นต้น นะครับผม เดี๋ยวลองลงกล้องดูพระ ลีลา นะครับ พระเกศรัศมีเนื้อดินเผาของท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อนุ่มที่นำมาประกอบรายการดูสักนิดหนึ่งนะครับผม วัตถุมงคลของท่าน พระอุปัชฌาย์นุ่มนั้น อย่างที่กล่าวเนี่ยแหละครับเป็นของหายากแล้วก็ ของฝีมือก็แยะ นะครับผม ของดีของจริงของท่านนั้นมีประสบการณ์แยะนะครับผม ทุกอย่างเลย อย่างเช่น วัตถุมงคลที่นำมาประกอบรายการนี้นะครับผม ก็เป็นพระลีลาเนื้อดินเผา ผสมแร่ผสมว่าน ผสมวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนุ่ม ท่านจะเสกอยู่ หนึ่งไตรมาสก็คือหนึ่งพรรษานั่นเอง ปกติเราจะเห็นพระเนื้อดินเผาของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อนุ่มนั้นจะมี พระรัศมีที่พระเกศนี่แหละครับ แต่ว่าองค์นี้ มีศิลปะ ลวดลายล้อมรอบ ทั้ง ขอบ ตลอด ขอบอองค์พระนั่นเอง ส่วนมากที่เห็นนั้นจะเป็นขอบเรียบๆ แต่ว่าพระเกศานั้นจะมี รัศมีพุ่งออกมาอย่างนี้แหละครับ สำหรับพระลีลานี้เราจะเห็นต้นฉบับก็คือพระกรุ จากเมืองสุโขทัยนั่นเอง อ่อนช้อย การยกพระหัตถ์ นะครับ ขึ้นพระหัตถ์ขวาขึ้นที่หน้าอกก็ประทานพรไปด้วย พระหัตถ์ซ้ายขององค์ท่านนั้นจะพลิ้วอ่อนช้อย การก้าวย่างของพระบาท นะครับเหมือนว่ากำลังเดินนั่นเอง เส้นสายจีวรก็พริ้วสวยสดงดงาม นะครับผม ดูพระบาทขององค์พระนะครับ ช่างศิลป์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็ดี ต้นฉบับนั้น สุดยอดจริงๆ เรียกว่างามทั้งศาสตร์และศิลป์ นะครับผมพิมพ์ทรงก็สวยสดงดงามอลังการงานสร้าง พระลีลานี้ส่วนมากก็จะ มีความเชื่อความศรัทธาว่า นะครับเป็นพระก้าวหน้า ท่านใดที่มีหรือว่าพกไว้สักการะบูชา จะมีชีวิต เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นั่นเอง เราในท่านประทานพรด้วยก็ เหมือนกับว่าได้รับพรอันวิเศษ จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปฏิมากรที่ประดิษฐานอยู่ตรงกลาง พระพิมพ์นี้ ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเอง เราก็น้อมจิตอธิษฐานนะครับผมปรารถนาสิ่งใด ถ้าไม่เหนือกฎแห่งกรรม นะครับ ก็อาจจะประสบความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนานั่นเอง เส้นสายจีวรท่านงามนะครับการยกพระบาท ของท่านก็งาม อ่อนช้อยพริ้วเหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวลองชมด้านหลังกันดูนะครับ มีบัวหงายรองรับ นะครับผม ข้างหลังก็ส่วนมากจะ ราบเรียบไม่มีอะไร จะมีรอยปาดบ้าง นะครับเป็นการแต่ง ผิวด้านหลังให้เรียบร้อย นั่นเอง ผสมแร่ผสมว่านผสม สิ่งมงคลทั้งหลายลงในนี้ นะครับ สำหรับพระลีลาเกศรัศมีเดี๋ยวลองวัดความกว้างความยาวดูนะครับผมว่า องค์นี้กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ จะมีร่องรอยของการกดพระเพื่อให้หน้าพระติด ในพิมพ์พระชัดเจนนั่นเองนะครับ ลองวัดเป็นเซนติเมตรดูนะครับ ความกว้าง ก็สองเซนติเมตรครับผม กว้างสองเซนความสูง ตั้งแต่ยอดสุดเลยนะครับ ก็ประมาณสี่เซนติเมตรนะครับผม สูงสี่เซนติเมตร ก็ขนาดกระทัดรัดครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชม รับฟังอยู่ในขณะนี้ นะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่ มีน้ำจิตน้ำใจ มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกๆท่านด้วยนะครับผม สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะมีน้ำจิตน้ำใจกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้า เป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมี อันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน พระอุปัชฌาย์นุ่ม วัดนางใน จังหวัดอ่างทอง หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิต อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจ ร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา อย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอบารมีท่านเจ้าคุณพระอุปัชฌาย์นุ่มวัดนางในเขาได้เมตตาดลบันดาลให้ ทุกๆท่านที่ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้เลื่อนเงินเดือน เป็นกรณีพิเศษ สูงส่งอย่างมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านใดที่ประกอบการค้าการขาย ก็ขอได้เมตตาดลบันดาลให้มีประชุมชนประชาชนทั้งหลาย พากันหลั่งไหลกันเข้ามา อุดหนุนสนับสนุนเกื้อกูลเจือจุนตลอดสาย ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือคิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทอญ ขอให้สำเร็จผล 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 ด้วยอานุภาพปุญญาบารมีอิทธิบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพระคุณพระอุปัชฌาย์นุ่มวัดนางใน อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้หากแม้นว่าข้อมูลใด ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยด้วยและต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณทุกท่านทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ